กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน พอพอกันแล้วพี่น้องกับสองสาวว่าไรไกลถิ่นพี่น้อง พอกันยนต์เสาเนาะพี่น้อง แดดกะ แห้งมานี่พี่น้องเอ้ย ยามแดดแก่ๆมื่อนี้ก็ สาวอะไรพาเขาครัวอีกเลยพี่น้องเอ้ย เขาครัวหาอยู่เห็ดกินพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องไปหุงน้ำกัน ไปชมน้ำกันว่ามีหยังเห็ดกินแน่เนาะพี่น้อง ร้านกำลังสิเห็ดอะนะ ต้มกบป่นพี่น้อง กบพอเทเจิดไปเป็นใส่เบ็ดเมื่อวานนี่ นี่พี่น้อง นี่ ต้มกบป่นพี่น้อง พอเทเจิดไป ใส่เบ็ดเมื่อวานนี่ฮะก็สิต้มป่น มาเบิ่งมาชมกันเลยว่าพี่น้องใส่หยังแน่ เราใส่หมอพี่น้อง กำลังสิใส่มะขามใส่ อะไรนะ ใส่มะขามใส่อันผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงอ่อนปะเอาไว้ข้าง ใส่เกลือพี่น้องเอ้ย ที่ใส่เกลือ ใส่ปลาแดก เก็บปลาแดก ล้างมาลูก ล้างมาแล้ว ไหนเอาลง นะ ใส่ผักกระแยงพี่น้อง กระแยงต้มใส่ไผ่ ขางไผ่ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนป่นเนาะพี่น้อง อันนี้สีน้ำจิ้ม อัน
กูเอาหน่วยเดียวแล้วกูโคะ
กินหอยกี่ไปงมเมื่อวานนี่พี่น้อง
มันเป็นกลุ่มดิ
ยังไม่ทันได้กิน
มา
กำลังสิเห็ดพี่น้องเอ้ย
กูก็ อันขอปากไอมอนไปเห็ดอะไรมันจะโซ่
ตำแหลกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาน้ำห่อน น้ำห่อนใส่หน่อยหนึ่ง เอาแป้งนัวมาหน่อยป่ะ มีอยู่ป่ะ
นัว
เออดี แป้งนัวกับเบิด น้ำปลา น้ำปลา น้ำตาลนะครับ น้ำปลา
นี่นะ
น้ำตาลเอามาลูก
น่ะสางเจอเห็น
ทีมงานเฮาและลูกหลาน มานั่งเผาพี่น้องเอ้ย ปะบางหน้าให้แม่ได้ไหมลูก ใช่มาทางเผา มีดอยู่นอก ใส่มะนาว
ที่พ่อสักกับบักเป็นลายเสียงอะ อยู่อยู่ปันไดภาพเรียนไปอยู่ตู้ หางมากับแม่อยู่
น้ำจิ้มเราก็เลาะเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรียบร้อยพี่น้อง สิมาต้มหอยบัดนี้ เราสิต้มหอยพี่น้อง หอยเฮา ตอบแสงพี่น้องไป หมอกบกับพดแล้วพี่น้องสิได้เอาลงสิเอาข้างหมอหมอ <laughs> ว่าตำหน้าตำหลังพี่น้อง ข้างหมออัน อันนั้นต่อ หมอต้มหอย เดี๋ยวหมอต้มหอย ข้างหมอต้มหอยต่อพี่น้อง ข้างหมอต้มหอยพี่น้องเอ้ย ว้าว ว้าวจนเวน หมอไง มามาลุ้นน้ำกันพี่น้องเอง โอ้ทุกพี่น้องอาย อาย ปุ่นกบ ป้าถือกล่องหมดเลยพี่น้องเอ้ย เขากล่องหมดเลยพี่น้องเอ้ย ตักสิโค อืมอายหอนพี่น้องเอ้ย <coughs> ตาตัวอายหอน ที่ใส่เพียงนัว ใส่เพียงนัวพี่น้อง ใส่เกลือนิดนึง ใส่หมักพริก ใส่ข้าวคั่ว คันผู้ได้บ่อยากใส่ก็บ่ บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้องข้าวคั่วแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากใส่ใส่ได้หอมพี่น้องเอ้ย ใส่ส้มมะนาวพี่น้อง ก็สิใส่น้ำน้ำต้มกบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย น้ำที่เราต้มไว้แล้วนะ
ออกมาพูดไม่พูด
แล้วแต่เรา
นี่แหละ
หมักเนาะว่าหมักน้ำหน่อยน้ำลายส่ำใด
ให้เขาเปลี่ยนไป ออกมาพูดว่า
คน
เป็นเป็นแหละของเธอ
ส่ำนี้พอดีพี่น้อง พอดีแซ่บ ซิมเบิ่งพี่น้องเอ้ยบ่พอยังเอาใส่ ทำอะไรใส่เกลือ จางนิดหนึ่ง โอเคพี่น้อง ถ้าใส่หอม ต้นหอม ใส่หอมพี่น้อง ใส่ใส่หอมผักชี โอเค เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย มาใส่ถ้วยบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตักป่นพี่น้อง เตรียม แต่สิแซ่บพี่น้อง กินข้าวเหนียวฮ้อนแซ่บขนาดไป แต่บ่มีผัก <laughs> ขาดผักพี่น้อง โอเคเรียบร้อยเราหาต้มหอยพี่น้อง หาต้มหอยสุกพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง ต้มหอย หม้อหนึ่งได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเอ้ยหม้อหนึ่งนะ หอยกี่หม้อหนึ่งได้ซ้ำนี่
มันเป็นเหนื่อยมันใหญ่โพด
หน่วยใหญ่พวก นางเจ๊ก กินเป็นยังไง จ้ำ โอ้มันอย่าแซ่บเลยล้างออกเลย อืม นี่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ปีกนก
มากินข้าวเด้อ
ปีกนก เอามาขึ้นในกอไผ่
ป่นกบ ต้มหอย
ไข่
พวก ไปฮุบเลย หึ จักเลย
อยากกินแต่น้ำมันค่ะอยากกินน้ำมัน
อันนี้มันเย็นเด้ ไป
คือกัน ข้างในมี
นะ ไข่มัน มันมัน
มันก็
โอเคพี่น้องคลิปนี้สาวบัวไลก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ให้สาวบัวไลเด้ออย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้สาวบัวไลนำ ให้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอขอบขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยมาทุกคนทุกคนสบายดี